ล่าสุดเองค่ะทนายความของอดีตพระพุทธอิสระไปร้องประธานกกต.ให้สอบพรรคก้าวไกลนะคะกรณีของมาตราหนึ่งหนึ่งสองละค่ะถือเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยหรือไม่ที่เห็นอยู่นี่เป็นคุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรนะคะก็ไปยื่นคำร้องต่อประธานกรรมการการเลือกตั้งขอให้ตรวจสอบพรรคก้าวไกลกรณีที่พรรคนั้นมีนโยบายยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองอย่างต่อเนื่องคุณธีรยุทธ์ให้เหตุผลว่าตัวเขาเนี่ยมองเรื่องนี้อาจจะเป็นการกระทำที่อาจจะเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วรรคหนึ่ง วงเล็บสอง หรือไม่นะคะ ดังนั้นเนี่ยต้องไปรวมหลักฐานเอกสารที่เป็นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ แปดสิบแปด แผ่นคือจะมายื่นร้องต่อกกต.ให้พิจารณารายละเอียดการกระทำของก้าวไกลนะคะว่าสิ่งที่ปรากฏขึ้นเนี่ยควรจะยับยั้งไม่ให้มันบานปลายหรือไม่ด้วยหากมีความผิดที่เข้าข่ายเนี่ยนะคะก็อยากจะให้ส่งศาลวินิจฉัยตามความต่อไปด้วยค่ะ
ผมจึงเห็นว่าเมื่อลักษณะการกระทำต้องด้วยลักษณะแห่งคำวินิจฉัยศาลแล้วก็ควรที่จะต้องนำเหตุและหลักฐานพยานต่างๆที่ได้เก็บรวบรวมไว้รวมเป็นจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบแปด แผ่นที่จะนำกราบเรียนให้คณะกรรมการการเลือกตั้งได้พิจารณาด้วยประสงค์ที่จะให้คณะกรรมการการเลือกตั้งนั้นนำเสนอคำร้องของผมฉบับนี้สู่ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อโปรดวินิจฉัยว่าสิ่งที่ ปรากฏอยู่ในสังคมสิ่งที่ปรากฏขึ้นควรที่จะถึงเวลาที่ควรจะหยุดยั้ง หรือยับยั้งมิให้ลุกลามบานปลายไปมากกว่านี้หรือไม่ซึ่งอันนี้ก็อยู่ในอำนาจพิจารณาของคณะกรรมการการเลือกตั้งต่อไปคำวินิจฉัย
คือคุณธีรยุทธ์เนี่ยย้ำนะคะคุณผู้ชมบอกการมายื่นในวันนี้เนี่ยมาในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งและก็ใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญส่วนใครมองว่าจะรับงานมาจากนักการเมืองหรือเปล่าอันนั้นเป็นสิทธิ์ค่ะบอกมองได้เลยยืนยันว่าไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้งใครซึ่งถ้าไปเปิดดูประวัติของคุณธีรยุทธ์คนนี้นะคะเป็นทนายความคือเคยเป็นทนายความต่อสู้คดีให้กับอดีตพระพุทธอิสระอยู่หลายคดีด้วยกันนะคะเดี๋ยวประเด็นมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยประเด็นร้อนเดี๋ยวเราคงมาว่ากันต่อ